ครับสวัสดีฟีสู่ผู้ชุมนครับเมืองหลอดมีรายการบังไฟวันที่หนึ่งกรกฎาคม2568รายการปั้งไฟบ้านเล่าน้อยตำบลคอวังอำเภอคอวังจังหวัดยะโสธรนะครับรายการปั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับรายการพิเศษชมปั้งไฟล้าน สองบ้งนะครับบางไฟลลานมีชาอัมพรบางไฟลลานชัยเจริญนะครับบางที่มีสองบ้งนะครับบางที่หนึ่งชาอมพรบางที่สองชัยเจริญนะครับแล้วก็มีบางไฟในรายการนะครับบางที่หนึ่งแอตเทวดานะครับบางที่สองสอพรพิมลบางที่สามลานปูยมบางที่สี่นะครับโกแก่บางที่ห้าซูเเฮงแปดแปดนะครับบางที่หกจอเจริญสุขเจ็ดหนุ่มโล่งขวดแปดเทพสมพรนะครับ 9, เก้เคงเจริญสิบสิงคานองหน้า11บเอ็ฟ้าไม่เสือหวย12บสองกำไลแสน13เทพพุทอง14สุม่มสาวเมือนสิ้าท่องปักดี16บิกิรินภา,า17บเจ็ดกุ้งจเจริญทรัพย์สิเจโนงไก่สดสิบเกา้ 19, อาอชลบุญยี่เล้งน้ำชัยยี่สิเอ็าวแดง22่นุ่มเมืองสี23เทพพนม24่ควันใจหมูแปดนะครับยี 25, นะครับเพชรอริยา ยี่สิบหกบังไฟลานชามพอนขนาดท็อแปดนะครับยีิบเจ็ดบังไฟลานขนาดใช่จะเลื่อนอ่าบังไฟลานใช่จะเลื่อนขนาดท็อแปดคือกันนะครับบังไฟลานนะครับตุลาการโดยอ่าพ่อแดดพ่อที พอสี่โมงรับพอแทนพอหลอดนะครับผมประกันส่วนบุคคลนะครับค่าเข้าชม300บาทเท่านั้นเองนะครับอย่าลืมไปให้กำลัง,งใจกันนะครับผมมืออื่นกันพอลุงหลอดยุทหนาฐานกับซอยอุดนุนลอเตะลีงหลอดในเดอือนนะครับคันลุงหลอดขายโบเบิร์นหลอดสีไปขายชนะมังไฟานะครับฝากอุดนุนลุงหลอดนำนะครับถือว่าเมตตานะครับส่วนความชอบส่วนตัวของลุงหลอดก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยหกบัตหก บังดุลลวดนะครับเป็นความชอบส่วนโตของหลอดเดบซี่บริเกียวคางไฟใดๆทั้งสิน้นบริไดรู้จักกันเป็นการส่วนโตนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็ส่วนนะครับหลอดมักลานปูน้มนะครับโกเกะนะครับซูปเปอร์เฮงแปดแล้ะครจอดจะเลื่อนสุกนะครับล้ะกรกุ้งจะเลื่อนสับล่ะกรอ่อเฉลิมพลนะครับหมัดหนักหนักเน้นเน้นนะครับ,มนนรบผมมาส่วนบางไฟแอบแสบของหลอดนะครับผม นี่เก่งจเจริญน,นะครับสิรินภา,านะครับที่ลุองลอดว่าสิไปแอบแซบนะครับผมมาเก่งจเจริญน,นะครับกับสิรินภา,านะครับผมมาขอให้โ,โชคให้มันนะครับคอยหวานจิบเจี๊ยบนะครับผมนุ่มลงขอทนุ่มลงกวดคันราคาเบาสูงกะพอเสียดได้อยู่นะครับผมนะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุองลอดเอฟซีต้อง กราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับผมนะมืออื่นนะครับข้าหลวดขายละตเตอรี